รถเข้าใหม่คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ราคาเนี่ยบอกได้เลย ว่าย่อมเยามากๆเลยนะฮะผ่อนเดือนละเจ็ดพัน
I'm feeling like I'm torn apart,
บาทก็เป็น เจ้าของรถคันนี้ได้แล้วเหมาะกับวัยรุ่นนะครับ
like I might be nothing.
ที่ต้องการมีรถ
You can even all these scars
เป็นคันแรกแล้วก็ต้องการขยับขยายจากรถคันเล็กๆขึ้นมาเป็นรถไซส์นี้นะครับนี่คือ
on everything you touching.
Honda Civic เอฟ
You got me like whoa,
ซี นะครับปีสองพันสิบหก
oh, oh,
รุ่น หนึ่งจุดแปดอี นะสีขาวแบบนี้ด้วยน่าใช้งานมากผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
whoa, oh, oh,
เจ็ดพัน บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของได้แล้วไปดูรถคันนี้กันดีกว่าว่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
whoa, oh, oh, yeah. They tell me keep on running, keep on throwing and punching. I know I gotta go, but I'm holding on to something. In my mind I know that I gotta keep on shoving. Even when I'm low, yeah, I gotta keep it coming. And I'm gone, always been wrong, never could look away, never took it slow. Kids never learning from their mistakes. Got a forty ounce if you wanna count, gonna get it now. Shatter loud, tell me all you're proud, always had your doubts.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถมือ สอง คุณภาพดีต้องที่ วันทูออโต้ของเราเท่านั้นนะครับ ของเรานะฮะมีรถมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันให้คุณได้เลือก และรถทุกคันเราคัดสรรมาเป็นอย่างดี ที่สำคัญนะฮะ เรามี warranty ให้อีก สาม ปี สามหมื่น กิโลทุกคันเลยนะ คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ อย่างเช่นคันนี้เลยนะครับ นี่คือ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ รุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก ที่เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คันนี้นี่ฝ่ายซื้อคัดมาเป็นอย่างดีเลย ราคาเนี่ยบอกเลยเราขายไม่ถึง ห้าแสน บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับประมาณเกือบ สี่แสน บาทเลยนะครับคันนี้ ใครที่ต้องการจะขยับนะฮะจากรถคันเล็กๆนะฮะมาเป็นไซส์นี้นะครับก็นำรถของคุณนะฮะเข้ามาเช็คราคาแล้วก็ turn เป็นคันนี้ก็ได้นะครับบอกได้เลยว่าง่ายไม่ยุ่งยากคันนี้นะครับราคาย่อมเยาน่าใช้งานสภาพสวยครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าครับผมคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยกับ Honda Civic เอฟ ซี ที่เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับปี สองพันสิบหก และก็เรียกได้ว่าสภาพนี่คือสวยเลยรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะฝากระโปรงด้านหน้านี่สีสวยฉ่ำแล้วก็ปกตินะครับด้านหน้านะครับที่เป็นจุดอ่อนของ Honda Civic รุ่น เอฟ ซี ก็คือจะเป็นชิ้นนี้แต่ว่าคันนี้นะครับเดิมๆทุกอย่างเลยรวมถึงชิ้นกระจังด้านหน้าที่เป็นการตกแต่งด้วยโครเมียมแล้วก็โลโก้ H Mark ด้วยไม่มีแบบรอยบุบรอยยุบลงไปนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าสภาพนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการใช้งานจากเจ้าของคนเดิมคือมีการดูแลรักษาสภาพรถดีมากๆเลยสีสันนะครับสวยนะครับแล้วก็ไม่มีสีแบบรอยด่างรอยหินกระเทาะเลยนะครับคันนี้ก็สภาพสวยจริงๆครับไฟหน้าของ Honda Civic คันนี้นะครับกระจกเขาสวยใสมากๆนะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light รวมถึงไฟตัดหมอกนะครับการใช้งานเรียกได้ว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์นะสีแต้มอยู่ครบนะฮะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT อัตราสิ้นเปลืองประมาณสักประมาณ สิบหก โลลิตรนะฮะน่าจะได้นะครับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ก็เรียกได้ว่าอัตราการเร่งดีประหยัดน้ำมันน่าใช้งานครับเวลาที่เราขับรถทางไกลหรือว่าต้องการเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะอันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางไกลแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหารถต้องการขยับขยายคันนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆด้วยและรถทุกคันของ วัน ทู Auto นะครับมีการคัดสรรมาเป็นอย่างดีอย่างคันนี้ก็คัดสรรมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการตรวจสภาพรถมาอย่างดีครับผมรถทุกคันของ วัน ทู Auto นะครับมีการตรวจสภาพรถมาอย่างดีอย่างคันนี้ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะจากบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Go Inspection บริษัทชิคและก็บริษัทอื่นๆฮะตรวจถึง สาม มร้อยสี่สิบสี่ จุด แล้วก็ตรวจอะไรบ้าง ตรวจโครงสร้างรถเครื่องยนต์เกียร์การทำงานช่วงล่างระบบไฟฟ้าระบบความปลอดภัย และก็ตรวจอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะถามว่าตรวจแล้วได้อะไรคันนี้นะครับตรวจจากบริษัทชั้นนำก็จะได้ในส่วนของใบรับประกันนะฮะการตรวจสภาพรถนะฮะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมั่นใจสบายใจซื้อรถของ ONE two Auto ไปใช้อยู่ที่ไหนก็เรียกได้ว่าสบายใจแน่นอนครับรถคันนี้นะครับที่เข้ามาใหม่แบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่มีเสน่ห์นะครับเพราะว่าความสวยเดิมของเขาเนี่ยน่าจะถูกตาต้องใจใครหลายคนเลย กับราคาที่ไม่ถึง ห้าแสน บาทแบบนี้ แล้วก็สภาพด้านหน้าห้องเครื่องการทำงานทุกๆอย่างเนี่ยเป็นแบบปกติทุกอย่างมีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะนอกจากนั้นนะครับยังมียางปีใหม่ให้ด้วยด้านข้างหลังคาเนี่ยคือสภาพสวยเหมือนใหม่นะฮะก็ไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรอยหินกระเทาะด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มนะครับมือจับประตูนะครับมีระบบ Keyless Go สามารถเปิดและปิดประตูได้ง่ายที่สำคัญนะฮะคันนี้ก็รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประวัติสวยด้วยอุปกรณ์ครบรถแบบนี้นะครับหายากใครที่ต้องการใช้งานก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า เบอร์นี้เป็นเบอร์ฮอตไลน์ของ ONE two Auto ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับสำหรับตัวผมนะครับคุณผู้ชมรถเดิมๆนี่คือสวยแบบสวยมากๆแล้วนะครับในมุมมองของผมนะเพราะว่าเราจะเห็นสภาพนี่ครับนี่คือการดูแลรักษารถของเจ้าของคนเดิมเดิมทุกอย่างชุดแต่งไม่มีนะครับแบบนี้คือถูกใจผมมากแล้วก็ไฟท้ายสภาพสมบูรณ์ด้านท้ายเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้แล้วก็ตรงนี้มีกล้องมองหลังมาให้อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้มันมีหมดแล้วแต่ว่าสภาพเดิมๆนี่คือหายากนะฮะบางท่านก็จะเอาไปติดชุดแต่งนู่นนี่นั่นทำให้รถเป็นรอยแต่แบบนี้คือเป็นรถสไตล์ที่ทางผมชอบมากๆนะครับคันนี้เดิมทุกอย่างแล้วสภาพสวยจริงๆครับเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูเลยนี่เห็นไหมตะเข็บพวกเป็นน็อตอะไรอย่างเงี้ยครับเดิมนะครับสีเดิมไม่มีแบบว่ารอยแบบงัดแงะหรือว่าซ่อมเลยนะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่าด้านท้ายเนี่ยคือไม่มีการชนหนักแน่นอนเปิดด้านล่างขึ้นมาดูนะครับคุณผู้ชมด้านล่างนะครับอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบอ่างสวยแล้วก็ไม่เคยมีการใช้งานมาก่อนนะครับเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เลยครับคันนี้นะครับอุปกรณ์อยู่ครบ book service มีนะครับเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะอันนี้ผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะฮะเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนด้วยประวัติสวยนะครับแล้วก็ภายในสภาพสวยนะครับเบาะหนังนี่คือเขาเปลี่ยนหนังมาให้ใหม่เป็นสีแดงดำแบบนี้นะครับก็ดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะนอกจากนั้นการใช้งานก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแน่นอนคันนี้นะครับคอนโซลสวยไม่มีรอยแตกหักแอร์ปรับอากาศระบบออโต้นะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ใช้งานง่ายแล้วก็หุ้มหนังด้วยมีระบบ shift lock สามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วยนะตรงคันเกียร์นะครับตรงฐานเกียร์เนี่ยเขาจะมีโหมดการขับขี่ที่เป็น Econ เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีระบบโฮเบรกด้วยฟังก์ชันนี่คือจัดเต็มนะแล้วก็มาแบบครบๆเลยนะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะฮะแต่ว่าสังเกตตรงพวงมาลัยนะครับตรงที่มือผมจับเนี่ยคือไม่มีรอยด่างไม่มีแบบรอยชำรุดเนาะอันนี้ก็สภาพสวยๆเลยไม่มีรอยถลอกนะครับคันนี้พวงมาลัยสามก้านนะฝั่งซ้ายมี multifunction แล้วก็มีในส่วนของตัว hands-free เอาไว้รับสายโทรศัพท์ด้วยนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายนะใช้งานง่ายนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นกับราคาแบบนี้พอเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทแบบนี้นะครับผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้หน้าจอนะครับนี่สามารถที่จะฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Radio วิทยุได้นะ แล้วก็ media นี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อจาก ยู เอส บี port ก็ได้ เรียกได้ว่าสามารถที่จะฟังเพลง ฟังอ่าอะไรต่างๆ ที่คุณต้องการที่จะฟังเนี่ยได้เลยทุกรูปแบบเลยครับผม ใครที่ชื่นชอบรถราคาประหยัด แต่ว่าได้ใช้เป็นแบบว่า Honda Civic แบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้ราคาไม่ถึง ห้าแสน และสภาพสวยๆ ประวัติสวยๆ แบบนี้ด้วยหายากครับ รถคันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ต้องการขยับขยายจากรถคันเล็กๆ มาเป็นรถคันใหญ่ผมว่าตอบโจทย์นะในเรื่องของราคาแล้วก็สภาพรถด้วยนะครับ และเป็นรถที่เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา ราคาเนี่ยไม่ตกแน่นอนนะนี่คือ Honda Civic ที่เรียกได้ว่าเป็นยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับอะไรก็หาง่าย service ที่ไหนก็ได้ คันนี้สภาพสวยอุปกรณ์ครบด้วย นี่คือ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก นะฮะสภาพสวยๆ แบบนี้การันตีเลยว่าเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาตอนป้ายแดงนะครับเคยขายอยู่ประมาณเกือบ เก้าแสน บาท วันนี้ ONE two Auto ขายประหยัดกว่าป้ายแดงนะประมาณ สามแสน ปลายๆเลยนะฮะคันนี้นะครับเราขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครต้องการจัดไฟแนนซ์ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้ว หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า ครับรถทุกคันของ ONE two Auto นะครับการันตีว่าเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนที่สำคัญนะยังมี warranty ให้อีก สาม ปี สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็ใช้ service ของ ONE two Auto ได้มั่นใจสบายใจได้ทุกที่ครับผมซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE two Auto ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
One two auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค